เมื่อคุณทำงานอยู่ญี่ปุ่นเพื่อนโทรมา
ฮัลโหล ว่าไง กินข้าวอยู่ เออ พักเที่ยง พักเที่ยง เป็นไงมึงอะ โอ้ย กูกินแนวแซ่บเหมือนเนาะ มึงเฮ็ดหยังอะ กู โอ้ย มึงอย่าอยากรู้เลย ถ้ากูกินอิหยังนะ กูอยู่ญี่ปุ่นเนาะ กูกินแนวแซ่บเนาะ ซูชิซาซิมิเป็นตั๊ว มึงบ่เคยกินบ่ กูซื้อ เดี๋ยวกูเอาไปฝาก เนื้อย่างไปแล้ว ราเมงตั๊ว มื้อนี้เมียกู ห้อยห่อไอ้ซูชิให้ตั๊ว มักเนาะ แนวมันแซ่บ มึงรู้จักบ่ โอ้ย เดี๋ยวกูกลับไทยกูพาไปกิน แต่ว่ามันบ่แซ่บดอก อยู่ญี่ปุ่นยังแซ่บ มึงต้องใส่วาซาบิหลายเด้อ แซ่บ เออ เดี๋ยวกูกินข้าวก่อนเพื่อน จั่งค่อยเว้ากันใหม่ มึงโทรมายืมเงินกูติ <laughs> เออ มึงคิดฮอดกูก็ดีแล้วล่ะ เออ เออ บ่ต้องคิดหลาย เดี๋ยวเว้ากันเด้อ มื้อแลง มื้อแลงกูโทรหา กินข้าวก่อน ทำเนี่ย โอ้ ใคร บ้าบ่ กูกินข้าวอยู่ไหม มึงเคยกินบ่ <laughs> กินข้าวปลาหมึกครับ เบิ่งตั๋วหมู่ว่ากินกับไอ้ซาซิมิพุ้นน่ะ ซูชิพุ้นน่ะ อยู่ญี่ปุ่นก็ต้องกินแนวนี้แหละเนาะ มึงกินหยังปลาหมึก <laughs> เอา อายเพิ่น กินกับหยังกินหยังนำตัว ข้าวเที่ยงกินหยังก็แซ่บครับ ข้าวเที่ยงมันแม่เฮ็ดงาน กินไปพุ้นล่ะ ข้าวแลงพุ้นล่ะ ตัวหมู่ว่ากินข้าวกับซูชิไทย ราเมงกัน บ่รู้หรอกครับว่าเฮากินอิหยัง มันโทรมาเล่นนำเฮา มายืมเงินเฮาซื่อ เนี่ย ครับผม